สวัสดีครับทุกคนนุชาเองนะครับ วันนี้นะครับนุชาก็มาอยู่กับหมอเอนะครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะหมอเอนะคะ
ครับวันนี้นะครับนุชาก็อยากจะมาพูดถึงประเด็นฮอตฮิตเลยก็คือหลายๆคนเนี่ยมีปัญหาเรื่องสิวเนาะแล้วก็บางคนมีปัญหาเรื่องผิวมันด้วยครับหมอเอและทีเนี้ย
ใช่ค่ะ
หลายๆคนมาสอบถามนุชาแบบส่วนตัวเยอะมากว่าคนเป็นสิวเนี่ยบางคนเป็นเรื้อรังนะหมอเอเมื่อก่อนเป็นวัยรุ่นเนี่ยเคยเป็นสิวปะ
ใช่ใช่ เป็นค่ะ กว่าจะหาวิธีรักษากว่าจะมาถึงจุดนี้ได้ก็ผ่านอะไรมาเยอะเหมือนกัน
ใช่แล้วช่วงที่เป็นสิวเราได้รับคำแนะนำจากอาจารย์แพทย์รุ่นพี่อย่างนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ค่ะทั้งแบบศึกษาเองทั้งถามผู้รู้ค่ะ
ใช่และทีเนี้ยหลายๆคนแบบเด็กๆน้องๆวัยรุ่นหรือว่าอาจจะเป็นวัยกลางคนหรือว่าอาจจะเป็นสิววัยผู้ใหญ่เนี่ยมีความแบบอาจจะเข้าใจผิดว่าเฮ้ยนอนดึกเนี่ยมันไม่ใช่เป็นสาเหตุของการเกิดสิวหรอกแต่เอาจริงๆแล้วเนี่ยนอนดึกคือสาเหตุของการเกิดสิวไหมครับ
ใช่ค่ะการนอนดึกเนี่ยเป็นสาเหตุหลักเลยนะคะส่วนหนึ่งที่จะทำให้เกิดสิวเพราะว่าการนอนดึกเนี่ยจะส่งผลต่อฮอร์โมนต่างๆในร่างกายที่ทำให้เกิดความไม่สมดุลนะคะทำให้เกิดการเกิดสิวได้
ซึ่งการนอนดึกเมื่อกี้เราคุยกันก่อนหน้านี้ว่าเฮ้ยมันมีผลต่อระดับฮอร์โมนซึ่งฮอร์โมนอันนั้นมันเกิดจากฮอร์โมนอะไรนะครับ
ตัวแรกที่สำคัญเลยก็คือตัวของกลูโคคอร์ติคอยด์ค่ะซึ่งกลูโคคอร์ติคอยด์เนี่ยจะเป็นตัวที่ช่วยลดการอักเสบนะคะหรือว่าเกิดลดการแพ้ค่ะในร่างกายเพราะว่าถ้าเกิดว่าการนอนดึกเนี่ยจะทำให้ตัวของกลูโคคอร์ติคอยด์เนี่ยลดลง
อ๋อ
ใช่
แล้วก็ระดับฮอร์โมนเพศชายซึ่งเรียกว่าอะไรนะ
ใช่มีทั้งตัวของแอนโดรเจนหรือว่าโปรเจสเตอโรนนะคะซึ่งตัวนี้จะ สูงขึ้นในคนที่นอนดึก ก็จะส่งผลที่จะทำให้ คนเนี่ยมีโอกาสที่จะเกิดสิวมากขึ้น เกิดการอุดตันของผิวหนังอะค่ะมากขึ้น
ซึ่งนุชาพบว่าเวลาที่เรานอนดึกเนี่ยซึ่งบางทีคุณหมอก็แบบเลิกงานดึกเนาะด้วยเคส่
ใช
ที่มันเยอะหรือว่าอาจจะ
ใช่ด้วยหน้าที่การงาน
ใช่แล้วก็เคยแบบบ่นๆว่าเฮ้ยขนาดฉันเป็นหมอนะเธออะไรอย่างเงี้ยยังก็มีสิวขึ้นใช่แล้วก็สิวประจำเดือนอะไรเงี้ยมันก็เกิดขึ้น่ได้เนาะแล้วก็สิ่งที่นุชาสังเกตพบเยอะมากคุณหมอคือหลายๆคนเนี่ยมีภาวะเรื่องหน้ามันตามมาหลังจากที่เรานอนดึกซึ่งปัจจัยเหล่านี้มันเกิดจากฮอร์โมนใช่ไหม
ยังมีค่ะ มีบ้าง ใช ใช่ใช่ค่ะ พวกนี้ก็คือฮอร์โมนเป็นส่วนหลักๆเลย เป็นส่วนหนึ่งอะค่ะที่จะทำให้เกิดการเกิดสิว
ซึ่งฮอร์โมนเหล่านี้เป็นฮอร์โมนเพศชายใช่ปะ
ใช่ใช่
ที่มันเพิ่มขึ้นพอเวลาที่ฮอร์โมนของเราเพิ่มขึ้นนุชาอยากจะให้ทุกคนเนี่ยดูภาพง่ายๆนะอย่างคุณหมออธิบายเมื่อกี้เป็นคำศัพท์ทางวิทยาศาสตร์เดี๋ยวนุชาขอแปลให้แบบเข้าใจง่ายๆก็คือเวลาที่เรานอนดึกเนี่ยมันส่งผลทำให้ระดับ
ใช่
growth hormone ใช่ไหมครับคุณหมอ
ใช่ระดับ growth hormone ลดลง
ลดลงซึ่งปกติมันอาจจะเป็นในจุดที่สมดุลแต่เวลาที่ฮอร์โมน
ใช่
growth hormone ตรงนี้มันลดลง growth hormone เรียกว่าเป็นฮอร์โมนแห่งความอ่อนเยาว์ซึ่งเวลาที่เราขาด
ใช่
growth hormone อันนี้มันมีผลอะไรบ้างนอกจากสิว
ก็มันจะมีผลต่อการ ทำให้เกิดการหลั่งอินซูลินเพิ่มขึ้น
เอ้ยข้อนี้สำคัญนะ
ใช่ ใช่ค่ะ
ระดับอินซูลินคือน้ำตาลในกระแสเลือดซึ่งพอเวลาที่ระดับน้ำตาลอินซูลินเนี่ยมันสูงมันก็จะทำให้เกิดกระตุ้นการอุดตันการอักเสบ
ใช่ ใช่ค่ะเพราะว่ามันกระตุ้น inflammation process ในร่างกาย
ทำให้อนุมูลอิสระ
ด้วย ใช่
อะไรต่างๆเกิดขึ้นได้ง่าย
การอักเสบใช่การอักเสบเพิ่มขึ้นเยอะ
ถึงว่าหลายๆคนนอนดึกเรารู้สึกว่าเฮ้ยตัวเองหน้าโทรมเคยเป็นไหม
ใช่เป็นสิวเป็นค่ะช่วงไหนนอนดึกนี่คือแบบตื่นมาหน้าโทรม
<laughs> ใช่แล้วทีเนี้ยสิ่งแรกเลยที่เราอยากจะแนะนำแล้วก็คุณหมอเนี่ยอยากจะแนะนำก็คือถ้าเป็นวัยรุ่นน้องๆแล้วก็เป็นสิวเยอะๆจัดๆอ่ะควรที่จะนอนไม่เกินกี่ทุ่มดี
จริงๆแล้วหมอแนะนำไม่ควรเกิน5 ทุ่มค่ะ
แต่ถ้าจะให้ดีที่สุดก็คือเอานุชาจริงๆนะ
3 ทุ่ม4 ทุ่มอะไรแบบนี้ใช่
สี่ทุ่มครึ่ง ได้อยู่เนาะไม่เกิน
ไม่เกิน5 ทุ่มไม่เกินเที่ยงคืนนะคะ
ซึ่ง
เพื่อที่จะให้เราได้นอนได้ถึงระดับที่ growth hormone มันหลั่งในช่วงของ peak หรือว่าหลั่งเยอะที่สุดในช่วงนั้นนะคะ
แล้วระดับโกรทฮอร์โมนเนี่ยปกติแล้วมันจะหลั่งในช่วงไหนนะ
จริงๆถ้าหลั่งเยอะอะค่ะก็จะสักประมาณหลังจาก5
ประมาณ
ทุ่มเที่ยงคืนตีหนึ่งอะค่ะ
ใช่แล้วก็บางคนเนี่ยติดซีรีส์บางทีคุณหมอติดสิ
ใช่ โอ้ไม่ได้เลยไม่ได้ไม่ได้ค่ะ
<laughs> ดูหนังไม่ได้นะคุณหมอบางทีอ่ะ
ไม่ได้ไม่ได้
ใช่ละ
ไม่คุ้มค่ะ
ใช่ก็ใครที่เป็นสิวเยอะๆนุชาสรุปเลยคุณหมอแนะนำเองเลยว่าไม่ควรที่จะนอนเกิน5 ทุ่มในช่วงนี้แต่ถ้าเวลาที่เราแบบเป็นสิวหายแล้วแล้วก็เราอาจจะเผลอนอนดึกบ้างวันสองวันอันเนี้ยยวน
ใช่ อาหยวนได
ยวนได้อยู่แต่ถ้าสมมติว่าในระดับที่เราอ่ะมีความไม่มั่นใจเนาะในช่วงแบบที่เป็นสิวเยอะๆอ่ะนุชาแนะนำให้ทุกคนเนี่ยรักษาสิวของตัวเองให้หายก่อน
้ ใช่
คุณหมอว่าไงดีไหม
ใช่เห็นด้วยค่ะนอกจากแบบรักษาสิวก็ต้องปรับเปลี่ยนพฤติกรรมเนาะบางทียาอย่างเดียวหรือว่าอะไรพวกนี้มันอาจจะไม่ช่วยมันต้องมีพฤติกรรมร่วมด้วย
ใช่เพราะหลายๆคนเนี่ยบอกว่าพี่นุชาครับผมใช้ skincare ที่พี่นุชาแนะนำโอเวชสำอางยา benzoyl peroxide
เออยัง อืม ใช้ทุกอย่างดีหมดเลย
retinol คลินดาไมซินทำไมไม่หายคุณหมอบอกเองเลย่ว่า
แต่ว่าแบบ อ่าใช ใช่
ยาช่วยได้แค่ส่วนหนึ่งเท่านั้น
ใช่พฤติกรรมเราก็สำคัญค่ะก็เป็นส่วนสำคัญที่จะทำให้ลดการเกิดสิวหรือว่าทำให้สิวที่เป็นอยู่เนี่ยคือหายเร็วขึ้นเนาะ
มันก็เป็นปัจจัยหนึ่งที่เราจะต้องควบคุมทั้งภายนอกแล้วก็ภายในดังนั้นเลยนะคะใครที่มีปัญหาเรื่องสิวนุชาคิดว่าคุณหมอเนี่ยมาให้ความรู้แล้วก็ทำความเข้าใจแบบง่ายๆเนาะเพราะว่าบางคนอ่ะเราไปดูคลิปในต่างประเทศหรือว่าอาจจะเป็นแบบเกี่ยวกับวิชาการผลวิจัยอ่ะเราอาจจะฟังไม่รู้เรื่องหรือว่าอาจจะแบบยากอ่ะ
อืม ยากไป
นุชาขอแบบมาเชิญคุณหมอแบบมาย่อยง่ายๆเนาะแล้วก็ทำให้ทุกคนเนี่ยก้าว
เข้าใจง่ายขึ้น
ใช่แล้วก็ก้าวข้ามผ่านในช่วงที่เราเป็นสิวอาจจะเป็นวัยรุ่นหรือว่าอาจจะเป็นแบบบางทีมันเห่อขึ้นมาเองอะไรเงี้ยด้วยเหตุผลอะไรก็ตามเนี่ยเราสามารถหายได้จากการที่เรารักษาแล้วก็รู้ถึงพฤติกรรมสาเหตุที่ถูกต้องนะครับ
ค่ะ
ดังนั้นนะครับคลิปนี้ใครที่มีคำถามหรือข้อสงสัยอะไรต่างๆนะครับสามารถคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยเดี๋ยวนุชาจะมาทยอยตอบแล้วก็ไปสอบถามหมอเอแล้วก็มาตอบให้นะครับ
ได้ยินดีเลยค่ะ
ครับแล้วก็ใครที่อยากจะปรึกษาสิวกับนุชาแบบส่วนตัวนะครับเดี๋ยวจะมีคุณหมอเอมาช่วยดูด้วยนิดนึงอะไรเงี้ยก็
ได้
inbox มานะครับแล้วก็อาจจะมาทาง LINE แอดก็ได้นะครับเดี๋ยวนุชาจะแนะนำให้นะครับรวมถึงการใช้ผลิตภัณฑ์ให้เหมาะสมกับผิวหน้าด้วยนะครับสุดท้ายนี้นะครับอย่าลืมกด Subscribe นะครับเพื่อติดตามชมคลิปใหม่ๆจากนุชาที่นี่แล้วเจอกันคลิปหน้านะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย
สวัสดีค่ะ